ในวินาทีนี้ไม่มีเกมไหนฮิตไปกว่า Pokemon Unite แล้วนะครับ Pokemon Unite คืออะไร Pokemon Unite ก็คือ MOBA แต่เป็นตัวโปเกมอนมาสู้กันนะครับ ซึ่งโปเกมอนเนี่ยก็เป็นตัวที่ทุกคนรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นพิกาจู ลิซาดอน หรือว่าลูคาริโอ และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงเกโคงะที่เขาเรียกกันว่าอะไรเดียเป็นกบพิชิแล้วกันกบซาโตชิอ่ะทีนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือ กว่าจะมาเป็น Pokemon Unite เนี่ยมันผ่านโปเกมอนมากันกี่เจเนอเรชันกี่ยุคสมัยกัน ซึ่งเราจะพูดกันเฉพาะโปเกมอนภาคหลักในเครื่องพกพาหรือว่าเป็นเครื่องที่เป็น flagship ของ Nintendo นะครับ เรามาเริ่มจากเจเนอเรชันแรกเลย ต้องย้อนไปปี หนึ่งเก้าเก้าหก ไม่รู้ว่าใครเกิดทันหรือเปล่า ก็ภาคแรกเลยนะครับ ก็คือโปเกมอน Red Green Blue ในเครื่อง Game Boy ต่อมา Generation ที่ สอง ก็คือ Pokemon Gold and Silver ซึ่งตอนนี้ก็จะมี Game Boy Color เข้ามาละ แต่ก็ยังสามารถเล่นกับ Game Boy ได้อยู่นะครับ ทีนี้มา Generation ที่ สาม ก็คือ Pokemon Ruby Sapphire ทีนี้ Nintendo อัปเกรดแล้วเป็น Game Boy Advance มีสีสวย <laughs> ต่อไป Generation ที่ สี่ ก็คือ Pokemon Diamond Pearl ทีนี้จะสังเกตว่า Nintendo เองก็เปลี่ยนเครื่องเหมือนกัน ก็เป็นเครื่อง Nintendo ดี เอส นะครับ ก็เป็น สอง จอ ใครเคยเล่นเครื่องนี้ ใครมีเครื่องนี้ก็สามารถแปะหรือว่ามาเล่ากันในคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อไป Generation ที่ ห้า ก็คือ Pokemon Black and White ก็ยังอยู่ใน Nintendo ดี เอส อยู่นะครับ เป็นฝาพับ ทีนี้มา Generation ที่ หก ก็คือ Pokemon เอ็กซ์ วาย ทีนี้ Nintendo เองก็อัปเกรดละ อ่ะ เรามาอยู่ใน Nintendo ทรี ดี เอส นะครับ ก็คือเป็น Nintendo Double Screen แต่ทีนี้มีฟีเจอร์ที่แบบเล่นสามมิติได้ โดยที่เราไม่ต้องใส่แว่นเลย คือผมว่าตอนนั้นมันล้ำมาก ก็ใครเกิดทันหรือว่าใครเคยเล่นก็มาเล่าให้ฟังได้นะครับ ผมชอบภาค เอ็กซ์ วาย มากเลย สนุกมาก ผมชอบมาก ต่อไปเรามาถึง Generation ที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเป็น Pokemon Sun Moon ก็ยังอยู่ใน Nintendo ทรี ดี เอส อยู่ จนล่าสุดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ก็คือ Pokemon Sword and Shield ทีนี้ อ่ะ เรามาอยู่ในยุคที่เครื่อง Nintendo Switch นะครับ เป็นเครื่องที่ขายดีมากๆเลยของ Nintendo น่าจะแบบอันดับสองรองมาจาก Wii เลย อ่ะ ก็เนี่ยครับ เป็นในยุคปัจจุบันแล้ว Pokemon Sword and Shield Generation ที่ แปด และก็มาถึง Pokemon Unite ใน Pokemon Sword and Shield เช่นกันใน Nintendo Switch เช่นกัน ก็นั่นแหละครับ ใครเกิดในยุคไหน ใครทันยุคไหน หรือใครชอบ หรือว่าใครเล่นโปเกมอนภาคไหนเป็นภาคแรกก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไป หรือว่าถ้าอยากรู้เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ Pokemon Unite ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจำสวัสดีครับ